เอาล่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมอยู่กับผม BossHalf Channel เป็นไงกันบ้างครับผม ในเมื่อ Morning Moon อัปเดตมาข้อมูลผมก็ต้องมาแน่นอนครับ เอาล่ะในเมื่อ Morning Moon มีการอัปเกรดหลายอย่างเดี๋ยวผมจะทำแบ่งคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำลงคลิปเดียวน่าจะยาวเกิน แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายข้อมูลทีละส่วนทีละส่วนนะครับผม คลิปนี้ก็จะเริ่มที่ข้อมูล monster ใหม่กับ กล่อง material อันใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผม ส่วนเรื่องร้านค้าอัญมณีเนี่ยตรงนี้เนี่ยเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเดินไปให้ดู นี่ ร้านค้ามาทิวด้าข้างๆร้านค้ามิราไม่ใช่มาทิวด้า ร้านค้ามิราข้างๆลุงโจเนี่ยเปิดแล้วนะครับ นี่ ใครอยากมา ผสมอะไรก็มาซื้อได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะยังไม่อธิบายร้านค้าตรงนี้นะครับเพราะว่า มันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ โอเคก่อนอื่นไปดู ข้อมูล monster กันก่อนเลยครับผมสำหรับ map ใหม่ที่เข้ามา เดี๋ยว หาเหลี่ยมสักครู่นะครับ นี่ ตอนนี้มี map ใหม่เข้ามานะครับ map Toxic Lake หรือแม่น้ำพิษนี่เอง แม่น้ำมันเป็นพิษแล้วก็อยู่ข้างๆกับป่าเห็ดนะครับผม ซึ่งมอนใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมี3ตัวนะครับผมในตอนนี้ นั่นก็คือ Snake หรือว่างูนั่นเองนะครับผม งูที่ของที่ drop เนี่ยจะมี leather 14 ชิ้นหรือหนังกระรอกเนี่ย14 ชิ้นนะครับแล้วก็ Full Fragment หรือ Rag จำนวน 1-2 ชิ้นนะครับ2อย่างนี้โอกาส drop จะเป็น 100% นะครับผม และต่อมาคือ Red Herb หรือ Green Herb นะครับจำนวน 1 ชิ้น โอกาส drop แค่ 40% นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ และ ต่อมาเป็น Scrap Metal หรือว่า Leather Piece จำนวน 1 ชิ้น โอกาส drop แค่ 20% เองนะครับผมและสุดท้ายเป็น Common Shard โอกาส drop 1 ชิ้นจำนวน 1% นะครับผม คราวนี้มันจะไม่ใช่ Gem Shard Box นะครับเพราะว่า Gem Shard Box เนี่ยมันจะ drop แค่ตัวที่ตียากๆพวกตัวหัวหน้านะครับพวก Treant หรือว่า Magma Golem นะครับผม พวกตัวตีอย่างง่ายๆอย่างงูเนี่ยผมว่าน่าจะระดับเดียวกับตัวตุ่นของ ตัวตุ่นหรือตัว โมของตัวตุ่นที่มันอยู่ใน map ข้างบนนะครับผม map เนี้ย map The Foothill นะครับผม เนี่ยผมว่างูน่าจะอยู่ระดับเดียวกับตัวนั้น ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองตีงูให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับผมว่าเผื่อใครอยากจะลองว่าไหวหรือเปล่า แล้วมาใช้กระบองในการตีนะครับ งูเนี่ย โอเค คราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับผมเป็น Man Eating Flower หรือพืชกินคนเนี่ย ของที่ drop จะเป็นไม้ 180 ชิ้น True Fragment หรือ Rag จำนวน 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ Red Herb หรือ Green Herb จำนวน 1-2 ชิ้น ตามมาด้วย Scrap Metal หรือ Leather Piece จำนวน 1-2 ชิ้น ทั้งหมดเนี่ยโอกาส drop จะเป็น 100%นะครับผม ถ้าเกิดเราโค่นได้ก็โอกาส drop ก็ ทั้งหมดเนี่ยเป็น 100%แน่นอนนะครับ ได้แน่นอน แล้วก็ต่อมาด้วยตามพวกของระดับหายากหน่อยนะครับ พวก Arcane Powder Runic Essence แล้วก็ Mystic Oil เนี่ยจำนวน 1 ชิ้น โอกาส drop 50%นะครับผม และสุดท้ายคือ Gem Shard Box 1 กล่องจำนวน 5%นะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆ Man Eating Flower เนี่ยหรือไอ้พืชกินคนเนี่ย ค่า status หลายๆอย่างจะคล้ายๆกับ Treant ไอตัวต้นไม้ยักษ์ๆตัวเก่าๆที่มันอยู่แบบ map ที่มันอยู่ map The Moon Tree นะครับผมไอ Treant ที่อยู่ map เนี้ย ค่า status จะคล้ายๆกับตัวเดิมนะครับผม และ ถึงคราวบอสตัวใหม่ครับผม โหดชิบหายในเกม โหดสุดๆ นั่นคือ Head Knock นึงถึงหน้าตามันจะน่ารัก แต่ความโหดนั้นอย่างแรงครับผม ตีทีเดียวบินไปสวรรค์แน่นอน น่าจะระดับเดียวกับ Magma Golem นะครับ ตัวนี้ ซึ่งของที่ drop เนี่ยจะเป็น Leather 14 ชิ้น True Fragment หรือ Rag จำนวน 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ Red Herb หรือ Green Herb จำนวน 1-2 ชิ้น Scrap Metal หรือ Leather Piece จำนวน 1-2 ชิ้น ของทั้งหมดเนี่ยโอกาส drop จะเป็น 100%นะครับผมว่าในโอกาสในการโค่นมันก็ โหดพอตัวนะครับไอ้ Head Knock เนี่ย ตามมาโดย Arcane Powder หรือ Runic Essence หรือ Mystic Oil จำนวน 1-2 ชิ้นนะครับ โอกาส drop เป็น 70%เลยนะครับผมถือว่าเยอะมาก ส่วนสุดท้ายจะเป็น Gem Shard Box อันนี้โอกาส drop แค่ 5%นะครับผม ถือว่าโค่นยากแต่ว่าที่ดีกว่าชัดๆคือ ผมว่ามันที่ดีกว่าชัดๆเลยจะเป็นแค่ของขอบสีม่วงพวก Arcane Powder หรือ Runic Essence เนี่ย โอกาส drop จะสูงกว่าพวก Man Eating Flower อยู่แค่ 20%นะครับผม ถ้าสังเกตดีๆ ของชิ้นอื่นเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าอยากไปที่ตัวไหนถนัดตัวไหนก็อันนี้แล้วแต่สะดวกกันนะครับผม ซึ่งสำหรับมอน 3 ตัวเนี่ยถ้าใครอยากจะไปตีนะครับผม งูเนี่ยให้ใช้กระบองทุบนะครับผม ส่วนไอ้พืชกินคนเนี่ยให้ใช้ขวานนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Head Knock เนี่ยใช้กระบองนะครับถึงจะลุยไหว ส่วน พวกอัญมณีเนี่ยจะมีผลต่อการตีหัวหน้าตีพวกตัว monster นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไม่พูดคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปพูดอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค คราวนี้ มาดูกล่อง Material อีกอันหนึ่งนะครับผม Material Box กล่องหน้าตาแบบนี้ ซึ่งมันจะ drop ได้จาก ผมจะเรียกว่า Material Chest แล้วกันนะครับผม มันจะคล้ายกล่องอัญมณีที่ใช้กุญแจ Silver Key จากนายกเนี่ยครับผม ไปเปิดมาได้ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับไอ้กล่องหน้าตาเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะครับผมคล้ายๆกันนั่นแหละ ซึ่งของที่อยู่ใน Material Box เนี่ยจะมี True Fragment นะครับจำนวน 3 ชิ้น แล้วก็ Rack จำนวน 3 ชิ้น โอกาส drop เนี่ยอยู่ที่ 25%นะครับผม แล้วตามมาด้วย Scrap Metal จำนวน 2 ชิ้น กับ Little Piece จำนวน 2 ชิ้น อันนี้โอกาส drop ที่ 18%นะครับ แล้วก็ พวกขอบของสีม่วงเนี่ย พวก Arcane Powder Runic Essence Mystic Oil โอกาส drop ชิ้นเดียวอยู่ที่ 4.5%นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกเผื่อใคร ไม่อยากไปตีบอสแล้วกันนะครับ หรือว่าใครโค่นบอสไม่ไหวก็ มาลองวัดดวงเปิดกล่องดูกันได้นะครับผม และอันสุดท้ายของในตำนาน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  Lucent Tear ซึ่งผมเคย spoil ไปแล้วนะครับผม ถ้าใครเคยดูคลิปผมเนี่ย ผมจะ spoil เรื่องอัญมณีไม่ใช่ขอโทษครับ จะ spoil เรื่องวัตถุดิบในตำนานที่ผมไปเจอมาตอนไป เดินงานเกมมานิดหน่อยนะครับผม นั่นคือ Lucent Tear จำนวนชิ้นเดียว โอกาส drop ที่ 0.5%นะครับผม ส่วนไอของ Lucent Tear เนี่ยเอาไปทำอะไรได้นี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่า ผมไม่มีพวกของในตำนานหรือว่าของที่ต้องใช้ของพวกนี้นะครับผมพวกของตีบวกนะแต่ว่าน่าจะไปตีบวกนะครับผม แต่ว่า คือข้อมูลผมยังไม่แน่ชัดนะครับในจุดนี้ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรก็ พิมพ์บอกไว้กันได้นะครับผมหรือว่าแบ่งปันข้อมูลกันแล้วกันนะครับโอเค คราวนี้เราจะมาดู ของที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีก 2 ชิ้นนะครับผมเป็นวัตถุดิบก็คือแร่ เงินกับแร่ทองนะครับผม ซึ่งแร่เงินกับแร่ทองเนี่ยจะเอาไว้ทำอะไรนั่นคือเอาไว้ เป็นส่วนผสมของ การตีบวกอัญมณีนะครับผมนี่เดี๋ยวเดินให้ดูครับ นี่เดี๋ยวผมเดินให้ดูแป๊บหนึ่ง สังเกตดีนะครับเนี่ย มันจะมีแร่เงินตรงนี้นี่ silver กับแร่ทอง ซึ่งเป็นการวัตถุดิบในการผสมอัญมณีพวกนี้นะครับผม ซึ่งอัญมณีพวกนี้ต่างกันตรงไหนตรงที่เป็นฟอยล์กับไม่ที่แบบมีวิบวับกับไม่มีวิบวับเนี่ย คือมันต่างกันแค่มีวิบวับกับไม่มีวิบวับไปเฉยนะครับผม ส่วนที่ไม่มีวิบวับเนี่ยที่ไม่มีประกายเนี่ย มันได้จากการรวม gem shard นะครับผมเนี่ย เราเอา shard เนี่ยมารวมกันเป็นเม็ดใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นแบบ unlimit นะครับ ส่วนใครที่มีแบบที่แบบมี limited เนี่ยครับแบบผมเนี่ย supply จำนวนจำกัดเนี่ยครับผมจะสามารถ craft แบบว่ามีแบบแสงประกายวิบวับได้นะครับผม นี่ซึ่งผมมีอันนี้ผมมี2ชิ้นนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับอันนี้อวดเฉยๆ โอเคอย่าเพิ่งด่าผมนะครับ อย่า <laughs> เพิ่งด่าผมโอเคผมแซวเล่นนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะ บอกตำแหน่งของสัตว์ไอของ monster ตัวใหม่ที่โผล่มาให้ตาม map นะครับผมว่า map ไหนมีตัวไหนบ้างเผื่อใครอยากเข้าไปดูเข้าไปตีกันนะครับผม นี่เดี๋ยว ตามรูปนี้เลยครับผม มามอนตัวใหม่ที่โผล่มามีอยู่แบบไหนกันบ้างนี่ตามนี้ครับ ส่วนมอนตัวเก่าๆเนี่ยก็ยังอยู่ตามเดิมนะครับผมมอนตัวเก่าไม่มีเพิ่มมา map ไหนก็ยังอยู่ map อยู่แบบไหนก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผม เอาละครับแล้วจะของใหม่ทั้งหมดใน map เนี่ยครับผมใน map Toxic Lake เนี่ยมีอะไรบ้างเก็บอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับเผื่อใครอยากจะไปเก็บอะไร แล้วก็แน่นอนว่าแร่ทองกับแร่เงินเนี่ยหาได้จาก map ไหนบ้างก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับผม ทั้งแร่ทองกับแร่เงินที่เผื่อใครอยากจะไปเก็บเพื่อบาเตียนยมณีนะครับ โอเคคราวนี้ ผมจะแบ่งจำนวน monster ที่เหมาะกับสายฟรีหรือว่าสายลงทุนน้อยเนี่ยกับสายลงทุนมากนะครับว่า ถ้าใครจะไปตีตรงไหนถึงจะเหมาะนะครับผมหรือว่าใครอยากจะลองดูก็ไม่แล้วนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะครับผม คือผมจะไล่ให้ระดับนี้นะครับผมว่าตรงไหนเหมาะกับสายฟรีมั่งก็คือตาม list นี้เลยนะครับ นี่ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมีความเห็นว่าไงบ้างสำหรับ list ที่ผมจัดมานะครับผมสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมหนักเนี่ย ก็หรือว่าแย้งหรือว่ามีความเห็นไม่ตรงกันก็บอกกันได้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ